สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดทองคำไปด้วยกันครับหลังจากสัปดาห์นี้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะครับไปทำจุดสูงสุดราวๆประมาณ 3,440 ดอลแล้วก็ปรับตัวร่วงลงมาตอนนี้นะครับอยู่แถวๆประมาณ 3,350 ดอลภาพรวมจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเราจะวางกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยเปิดตลาดราวๆประมาณ 51,500 รูปพรรณครับขายออกอยู่ที่ประมาณ 52,300 บาทนะครับระหว่างสัปดาห์ราคาทองคำก็ทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจนกระทั่งวันศุกร์ครับราคาทองคำเนี่ยต่างปรับตัวทำไฮสูงสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 52,200 บาทนะครับรูปพรรณขายออกราวๆประมาณ 53,000 บาทนะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะในช่วงของท้ายสัปดาห์เนี่ยวันพฤหัสวันศุกร์ครับราคาทองคำก็ปิดลบลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราจะเห็นในส่วนของตลาดทองคำนะฮะทองคำแท่งเนี่ยนะครับถูกขายออกนะครับในช่วงของวันศุกร์เนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่ 51,450 บาทเพียงเท่านั้นครับนี่ก็คือภาพรวมของราคาทองคำที่นะฮะมีการเหวี่ยงขึ้นและก็เหวี่ยงลงในสัปดาห์เดียวกันนะครับก็ทำให้ภาพรวมนะครับของตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาทองคำถือว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบอยู่นะครับผมนะในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมในส่วนของราคาทองโลกล่ะนะครับผมนะแน่นอนในสัปดาห์นี้เราจะเห็นจุดสูงสุดของสัปดาห์นะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ 3,344 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าสูงสุดในรอบ1เดือนเลยทีเดียวนะครับจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 3,344 ดอลลาร์นะครับนี่ก็คือภาพรวมของตลาดโลกนะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับทีนี้มาเช็คดูในส่วนของภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์กันหน่อยสำหรับทองโลกแน่นอนนะครับคล้ายๆกับทองไทยนี่แหละฮะนะครับเพราะว่าทองไทยขึ้นสอดคล้องกับในส่วนของราคาทองโลกทองโลกปรับตัวบวกนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับเราเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยนะครับในช่วงของเปิดตลาดวันจันทร์เนี่ยนะครับปิดบวกถึงราวๆประมาณ46ดอลนะครับวันอังคารครับปิดบวกเพิ่มขึ้นอีก34ดอลนะครับ2ตัวรวมกันนะครับก็ปิดบวกราวๆประมาณ80กว่าดอลนะครับในส่วนของทองโลกนะครับแล้วก็3วันถัดมานะครับในช่วงของวันพุธเนี่ยก็ทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับจนกระทั่งเนี่ยในช่วงของตอนนี้เองนะครับ Gold Spot ขึ้นไหวอยู่ที่ประมาณ 3,357 เหรียญหลังจากที่เปิดตลาดนะครับช่วงเช้าแถวๆประมาณ 3,369 เหรียญนะครับในวันศุกร์ที่ 25 เดือนกรกฎาคมปี 2568 ทีนี้มาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์กันหน่อยนะครับผมนะในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับอ้างอิงราคาเรียลไทม์ของออสเตรเลียตอนนี้นะครับขายออกราวๆประมาณ 51,400 บาทนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 51,350 บาทนะครับอ้างอิง Gold Spot แถวๆประมาณ 3,358 ดอลลาร์นะครับนี่ก็คืออัปเดตในส่วนของภาพรวมของราคาทองคำล่าสุดเลยครับ ไปกันต่อกับข่าวสารทองคำกันต่อเลยนะครับนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับราคาทองคำถือว่าให้ผลตอบแทนราวๆประมาณ 25% แล้วนะครับนับจาก year to date นะครับโดยเห็นราคาต่ำสุดของปีอยู่ที่ระดับประมาณ 2,614 ดอลลาร์นะครับและจุดต่ำสุดนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,500 ดอลลาร์นะครับส่วนทองไทยนะครับขายออกสูงสุดนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 54,800 บาทนะครับจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 42,550 บาทซึ่งถือว่าปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันสอดคล้องกับทิศทางทองโลกแน่นอนว่าประเด็นในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยยังเป็นผลที่ทำให้ราคาทองคำในปีนี้นะครับต่างปรับตัวสูงขึ้นนะครับรวมไปถึงในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับในส่วนของภาพรวมราคาทองคำย้อนหลัง 30 ปีเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมจากหลักพันสู่หลักหมื่นนะครับและตอนนี้ก็เกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับสำหรับทองไทยนะครับแล้วหากเราดูในส่วนของตัวภาพรวมย้อนหลังไปประมาณ 3-5 ปีเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มกระโดดทีละหลักหมื่นแล้วนะครับในการปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับถือว่าเป็น performance อย่างดีเลยนะครับในส่วนของทองคำใครมีถือครองไว้นะครับแล้วเก็บนานๆหน่อยนะครับแน่นอนว่าท่านจะได้นะครับมูลค่าเพิ่มขึ้นของทองคำอย่างแน่นอนเลยนะครับในส่วนของทองไทยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกตอนนี้เขา forecast ทองคำอยู่ที่ระดับเท่าไหร่กันบ้างนะครับในส่วนของ Bank of America ก็ยังมองว่า 6-12 เดือนข้างหน้านะครับ Gold Spot จะไปแตะประมาณ 4,000 ดอลลาร์นะครับ Goldman Sachs เองนะครับก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าจะไปถึง 4,000 UBS 3,500 นะครับผมนะทีนี้เรามาลองคำนวณคร่าวๆกันครับว่าถ้า Gold Spot ไปประมาณ 4,000 ราคาทองคำจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคา Gold Spot นะครับอยู่แถวๆประมาณสัก 3,350 ดอลลาร์เนาะราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ 51,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าจะไป 4,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับเท่ากับว่านะครับ Gold Spot นะครับน่าจะมีปรับบวกต่อไปอีกประมาณ 700 ดอลลาร์หรืออีกประมาณ 7,000 บาทนะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับราคาทองไทยไปแตะนะครับแถวๆประมาณ 57,000 ถึง 60,000 ได้นะครับในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้านะครับก็ไปลุ้นกันต่อนะครับสำหรับปีหน้านะครับที่ทางเหล่าวานิชธนกิจ forecast ไว้นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัว seasonal ทองคำกันบ้างนะครับผมนะฮะอย่างที่เราบอกไปเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ราคาทองลงในช่วงของประมาณปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับช่วงของประมาณต้นเดือนกรกฎานะครับจนไปถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยนะครับราคาทองโลกส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อยๆนะครับทะยานปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเลยนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับก็เป็นใน direction นั้นนะครับแต่ว่าทองไทยนะครับอาจจะซึมๆนะครับไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเจอค่าเงินบาทกดแต่ว่าทองโลกเนี่ยนะครับถ้าดูในส่วนของกราฟแท่งเทียนแล้วเนี่ยถ้าจะเห็นว่ากราฟมันค่อยๆทะยานปรับตัวบวกขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับ 3,450 เราก็ไปเห็นมาแล้วนะครับในช่วงของ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นไปตามสอดคล้องตามฤดูกาลทองคำเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยมันมีฤดูกาลในการขึ้นลงของมันนะครับเช่นนะครับต้นปีนะครับอาจจะเป็นเป้าในการซื้อที่ดีที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่ซื้อต้นปีนะครับต้นมกราเนี่ยส่วนใหญ่ทองก็ขึ้นนะครับผมนะและเป้าซื้ออีกเป้าหนึ่งก็อาจจะเป็นพีเรียดนะครับมีนาเมษาเนาะแล้วก็ นะฮะช่วงปลายเดือนนะครับ มิถุนายนนะครับให้เก็บของนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะลงเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีนะครับตามสถิติส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับผมนะนี่ก็คือข้อมูลที่เก็บมาตั้งแต่ปี 1975 นะครับไปจนถึงปี 2021 นะครับเพราะว่าพบว่าเทรนด์ส่วนใหญ่นะครับก็ ราคาต้นปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ต่ำกว่าราคาปลายปีอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าปลายปีมีโอกาสสูงกว่าต้นปีเป็นเรื่องปกตินะครับของตัว seasonal ทองคำนะครับนี่ก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากกับผู้ฟังทางบ้านต่อนะครับทีนี้นะครับจากสถิติเลยก็คือนะครับ7ใน 10 ครั้งนะครับใน 10 ปีล่าสุดเนี่ยเราพบว่านะครับผมราคาทองคำเนี่ยจะค่อยๆทะยานปรับตัวบวกนะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วเราอาจจะเห็นราคา high เนี่ยแถวๆประมาณปลายปีฉะนั้นปลายปีนะครับก็น่ามีสิทธิ์ลุ้นนะครับหากเฟดลดดอกเบี้ยหากสงครามการค้านะครับพ่นพิษนะครับแล้วก็หนี้อเมริกาเนี่ยมีเอ่อล้นทนไม่ไหวนะครับแบบนี้เราจะเห็นทองคำเนี่ย comeback กลับมาในปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือชาร์ตนะครับช่วงที่คุณทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่งนะครับสมัยแรกเลยนะครับเมื่อประมาณปี 2017 เนาะกราฟจะใกล้เคียงกับปีนี้มากๆเลยนะครับจะเห็นว่านะครับทองคำมีการปรับตัวร่วงในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับพอมาถึงช่วงประมาณต้นกรกฎาคมเห็นไหมครับ direction กราฟเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับทะยานปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับซึ่งนะฮะก็ภาพรวมใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าปลายปีจะมีโอกาสในการปรับตัวสูงขึ้นกว่านะครับต้นปีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมนี่ก็คือเอาข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่มันสอดคล้องกับปีนี้คล้ายกันกันมากๆเลยนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับมาเช็คกันหน่อยนะครับก็ ถ้านับตั้งแต่จุดต่ำสุดและจุด2สุดนะครับเราจะเห็นว่าตัวราคาทองไทยปรับตัวนะครับราวๆประมาณ 12,250 บาทนะครับผมนะฮะและถ้าเกิดเป็น year to date ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณสัก 9,000 8,000 นะครับแต่ว่าก็ไม่แย่นะครับสำหรับใครที่ลงทุนของคำแท่งนะครับผมนะฮะในส่วนของทองโลกนะครับอ้างอิงจากจุดต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยเติบโตมาราวๆประมาณ 886 ดอลถ้า year to date ก็อาจจะประมาณ 600-700 ดอลนะครับผมนะก็ถือว่า ไม่แย่นะครับผมนะฮะใครบอกว่าทองลงไม่ลงนะครับผมนะขึ้นมาเกือบขนาดนี้ถือว่า performance ดีออกมากๆเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารทองคำกันต่อนะครับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับต้นสัปดาห์ตลาดจะรับข่าวว่า EU นะครับเตรียมใช้มาตรการนะครับตอบโต้นะครับของกับฝั่งอเมริกาครับเช่นอเมริกาขึ้นภาษี EU ขึ้นกลับนะครับผมแต่นะครับภาพสถานการณ์ดูกลับเปลี่ยนไปนะครับผ่านไม่ไปไม่กี่วันเนี่ยนะครับทางยูโรบอกว่านะครับก็ได้ปรึกษานะครับในเรื่องของการเจรจาการค้ากันนะครับซึ่ง มีโอกาสที่อเมริกานะครับในจะปรับลดให้ภาษีให้ยูโรเนี่ยจากระดับ 30% เป็น 15% นะครับเจอข่าวนี้เข้าไปเป็นไงฮะตลาดทองที่กำลังวิ่งขึ้นอยู่นะครับลงทันทีนะครับนะฮะเหมือนแกงกันนะครับผมนะอีกวันหนึ่งนะครับเป็นโทนแบบนี้นะครับที่อยู่ก็จบดีลกันซะงั้นนะครับยังไม่จบดีลนะต้องบอกกันยังอยู่ในช่วงของเจรจาแต่ mood มันออกมาดีนะครับต้องมาดูในส่วนของวันที่1สิงหาคมกันก่อนว่ามันตกลงได้ตามที่พูดจริงไหมนะครับแต่ที่แน่ๆญี่ปุ่นนะครับบรรลุข้อตกลงอันนี้ไปก่อนละนะครับผมก็ทำให้ในส่วนของตัวช่วงท้ายสัปดาห์ราคาทองคำทะยาน ปรับตัวลดลงมาก่อนนะครับผมนะฉะนั้นนะครับสัปดาห์หน้าเราลุ้นหลักๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวนะเส้นตายนะครับผมภาษีของคุณทรัมป์นั่นเองในวันที่1สิงหาคมนะครับถ้าคุณทรัมป์เลื่อนนะครับผมนะแน่นอนนะครับราคาทองคำอาจจะมีการทยอยปรับตัวลดลงมาราวๆประมาณ 50-100 ดอลลาร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหนะฮะตกลงกับหลายประเทศไม่ได้โดยแม้กระทั่ง EU เองนะครับอยู่ๆนะครับกลับลำว่าตกลงกับ EU ไม่ได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่เลื่อนเส้นตายด้วยนะครับตรงนี้เองอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับไปถึง 3,400 3,500 อีกได้ไม่ยากเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องจับตากันนะครับในช่วงของวันที่1สิงหาคมนี้และรวมไปถึงนะครับก่อนเส้นตายวันที่1เนี่ยนะครับมาจับตาดูในส่วนของ EU ว่า EU จะปิดดีลการค้าก่อนหรือไม่นะครับผมนะถ้าเกิดปิดดีลได้เนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำย่อลงไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปชนเส้นตายในวันที่1สิงหาคมนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือภาพรวมเลยที่เราจะต้องจับตากันต่อแล้วก็ประชุมเฟดนะครับในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับ ก็มองว่านะครับเฟด น่าจะยังเลือกคงอัตราดอกเบี้ยไปก่อนนั่นเองนะครับภาพรวมแบบนี้ อาจจะทำให้ทองคำนะครับเป็นลบไปก่อนเนาะนะครับแต่ว่ายังไม่ตัดโอกาสที่เฟดจะลดปลายปีนะเพราะว่า dot plot เฟดก็ยังบอกว่านะครับเฟดน่าจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยอีกประมาณ2ครั้งนะครับผมนะ เนาะโอเคนะครับและตัวเลขล่าสุดเองเนี่ยนะครับก็เมื่อคืนนะครับสดๆร้อนๆวันพฤหัสนะครับตัวเลขผู้ขอรับสิทธิการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาออกมาดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับ ดัชนีภาคบริการ PMI ก็ออกมาดีเช่นกันนะครับผมก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนมองว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยได้ยากลงนั่นเองเพราะว่าตัวเศรษฐกิจดีจะลดทำไมนะครับผมนะฮะแบบนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของ dollar index ปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นแล้วก็กดดันลงมานะครับผมสำหรับตลาดทองคำนะฮะแน่นอนนะครับเรายังมองว่าปัจจัยที่เส้นตายหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อทองคำในระยะสั้นเท่านั้นแต่ระยะยาวนะครับคุณลองคิดดูสิครับว่าประเทศต่างๆที่โดนเนี่ยนะโหสาดภาษีนะครับอย่างน้อย 15% 30% 40% เขาจะอยู่กันยังไงนะครับผมนะสุดท้ายประเทศเหล่านี้นะครับโดนผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับแล้วก็นะฮะวิธีการปกป้องความเสี่ยงนะครับก็ยังคงต้องตุนทองคำนะครับในคลังอย่างแน่นอนเราจะเห็นเราเซ็นทรัลแบงก์ทั่วโลกนะครับยังคงเติมทองนะครับแล้วก็คาดว่านะครับปีนี้นะครับเหล่าเซ็นทรัลแบงก์เองน่าจะซื้อทองคำเนี่ยไม่ต่ำกว่า500ตันนะครับผมนะดีดีไม่ดีอาจจะถึงประมาณ1,000ตันเลยก็ได้นะครับผมนี่ก็คือปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยนะครับมันยังดูไม่ได้ดีนะครับผมนะในส่วนของดอลลาร์เองตอนนี้ก็อ่อนค่ามาเกือบ 10% แล้วนะครับอเมริกานะครับตัวดอลลาร์โดนหั่นเครดิตนะฮะโอ้โหนะฮะดอลลาร์นะครับไม่ได้เกิดเลยนะครับเทรดดอลลาร์นะครับถ้าไปดูกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาลงชัดเจนแล้วนี่อเมริกานะครับผมจะลดลงกี่โมงนะครับมีแต่เพิ่มแต่เพิ่มนะฮะแบบนี้เองนะครับโอ้โหเดี๋ยวทองก็ comeback กลับมาในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้าแล้วประกอบกับในส่วนของเฟดนะครับอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในปี ปลายปีนี้นะครับอีก 2 ครั้งเนาะในปีหน้าอีกอาจจะเห็นอีกประมาณสัก1นะครับผมนะฮะในส่วนของตัวดอกเบี้ยของอเมริกานั่นเองนะครับนี่ก็คือข่าวสารของตลาดทองคำทีนี้มาดูในส่วนของตัวกองทุน SPDR กันหน่อยนะครับระหว่างที่ตลาดทองคำมีการเทขายลงมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทุน SPDR กับมีแรงซื้อมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงของตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ซื้อเพิ่มอีกประมาณ 2.29 ตันก็ถือว่านะครับทองคำยังเป็นที่ต้องการนะครับของกองทุนใหญ่อยู่นะครับตรงนี้เองก็จะเป็นแรงหนุนให้ตลาดทองคำเนี่ยนะครับก็ลงยากเช่นกันนะครับทีนี้มาดูในส่วนของใน ภาพรวมของนักลงทุนในตลาดกันหน่อยนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับวิวนะครับของระดับ sentiment ของในตลาดเองเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ามีข่าวที่เป็นปัจจัยลบเนี่ยเข้ามากระแทกตลาดทองบ้างแล้วนะครับหลังจากที่เรารับข่าวบวกไปมาสักพักหนึ่งตอนนี้เริ่มมีข่าวลบเข้ามาแล้วก็คือพวกเหล่าประเทศที่จะมาเจรจาการค้านี่แหละนะครับถ้าเขาปิดดีลได้ระยะสั้นเนี่ยนะครับดอลลาร์จะแข็งค่านะครับแล้วจะมากดดันต่อตลาดทองคำระยะสั้นแต่นะครับก็มองว่าผู้เล่นในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตอนนี้กำลังหาจังหวะเข้าบายกันอยู่นั่นเองนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะไปรอแถวๆประมาณ 3350 ถ้าไม่หลุดเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็ยังบายนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็รอให้หลุด 3350 นะครับไปเก็บแถวประมาณ 3,300 นะครับ 3,250 ยังเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็คือวิวมุมมองของตัว นักลงทุนรายย่อยในตลาดนะครับผมนะที่นะภาพรวมตอนนี้เองเนี่ยอาจจะชะลอนะครับภาพรวมของการ ขายนะครับแล้วก็รอเข้าซื้อบางส่วนนะครับผมนะนี่ก็คือในส่วนของตัวข่าวสารราคาทองคำนะครับทีนี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับมีตัวเลขอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อบ้างนะครับก็ไปดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์กันหน้ากันเลยครับที่เว็บไซต์ Forex Factory นะครับก็จะมีในส่วนของตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ของอเมริกานะครับที่จะมีการประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับผมนะก็ forecast ก็ยังไม่มีนะครับแต่เป็นตัวเลขใหญ่ต้องติดตามกันวันจันทร์นะครับผมเอฟเฟกต่อตลาดทองคำแน่นอนนะครับวันอังคารนะครับจะมีในส่วนของตัวเลข ยอดขายบ้านที่เราปิดการขายเนาะนะครับของอเมริกาแล้วก็มีนะครับประชุม FOMC นั่นเองนะครับผมนะก็คาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 31นะครับช่วงเวลาตี 1นะครับใครไม่หลับไม่นอนเนี่ยก็ติดตามได้ส่งผลต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับตัว ADP Non-Farm นะครับก็ประกาศในช่วงของวันอังคารเช่นกันนะครับผมนะฮะ ในวันพฤหัสมาดูวันว่ามีตัวเลขอะไรกันต่อนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาตัวเลขเงินเฟ้อ PCE นั่นเองนะครับก็จะมาดูกันว่าเงินเฟ้อมันชะลอตัวหรือสูง กว่าที่ตลาดคาดนะครับผมก็จะส่งผลว่าเฟดควรจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้ไหมนะครับ key นี้มีผลนะวันศุกร์ตัวเลข Nonfarm อาจพลาดไม่ได้นะครับ week หน้าบันเทิงทั้ง week นะครับผมนะฮะยิ่งเข้าเส้นตายนะครับยิ่งบันเทิงเลยนะครับผมนะฮะใครนะครับเทรดทองระยะสั้นต้องเน้นนะครับทำกำไรภายในวันเท่านั้นนะครับผมนะจนกว่าจะผ่านเส้นตายและรอตลาดเลือกข้างครับผมนี่ก็คือภาพรวมข่าวสารของตลาดทองคำในสัปดาห์หน้าที่เราจะต้องไปตามกันต่อนะครับ 1 มีตัวเลข Nonfarm 2 มีประชุมเฟด3 มีเส้นตายของอเมริกาในการเก็บภาษีนะครับทั่วโลกนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ให้ติดตามกันต่อตัวเลขค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคเนาะสัปดาห์หน้าสัปดาห์นรกแน่นอนนะครับไปกันต่อครับ ไปดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันหน่อยนะครับผมนะดอลลาร์ตอนนี้นะครับก็บวกขึ้นมา2วันติดเนาะก็แข็งค่าขึ้นในระยะสั้นแต่อย่าลืมว่าดอลลาร์ภาพรวมใหญ่ยังวิ่งอยู่ในกรอบคู่ขนานขาลงอยู่เลยนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถ ชนเส้นค่าเฉลี่ย50วันที่เป็นเส้นสีเหลืองตรงนี้หรือเส้นกรอบคู่ขนานด้านบนได้นะครับถ้ายังเบรกตรงจุดประมาณแนวต้าน 98.50 ตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ยนะครับดอลลาร์นะครับก็อาจจะมีการแข็งขึ้นไปในระยะสั้นแล้วก็อาจจะโดนตบลงมาได้นะครับถ้าโดนตบมาในลักษณะแบบนี้ทองคำเนี่ยนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นต่อได้แต่กับการถ้าทะลุกรอบนี้ขึ้นไปดอลลาร์จะแข็งค่าแรงขึ้นแบบนี้ระวังนะครับทองเนี่ยจะโดนกดยับเลยนะครับฉะนั้นดอลลาร์นะครับเราก็ยังมองว่าเรายังมีจุดแนวต้านกันอยู่ที่ระดับประมาณนะฮะ90ประมาณ 98.4050 เนาะที่จะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าผ่านไปได้ทองลงแต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ทองนะครับจะได้รับแรงหนุนจากที่ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าต่อในกรอบคู่ขนานขาลงนั่นเองนี่ก็คือ time frame day เนาะที่ตัวดอลลาร์นะครับยังอยู่ในเทรนด์ขาลงนะครับโมเมนตัมอ่อนค่านะครับ โอเคนะครับไปต่อกันเลยนะครับแร่ silver นะครับ silver สัปดาห์นี้ถือว่าทำจุดสูงสุดในรอบ 18 ปีนะครับ all time high ด้วยนะครับขายออกสูงสุดราวๆประมาณ 39.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์เนี่ยนะครับที่มาแรงไม่แพ้ทองคำเลยนะครับเราเห็นกราฟเนี่ยในส่วนของ silver เองเป็นกราฟ bullish trend นะครับเป็นเทรนขาขึ้นจากคล้ายกับทองคำเลยนะครับฉะนั้น silver เนี่ยนะครับหากใครสนใจในการลงทุนระยะยาวเนี่ยผมมองว่า performance เนี่ยไม่แย่ไม่ด้อยไปกว่าทองคำเลยนะครับตัวเงินเริ่มลงทุนเนี่ยก็เริ่มต้นลงทุนน้อยด้วยนะครับ spot เองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 39 เหรียญทองอยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณ 3,000 กว่าเหรียญโอ้โหต่างกันหลายเท่านะครับแท่ง 1 บาทของทองเนี่ยนะครับขายออกราวๆประมาณเท่าไหร่ครับ 51,000 กว่าบาทนะในส่วนของ silver เองเนี่ยแท่งหนึ่งเนี่ยขายราวประมาณ 1,000 บาทนะครับสำหรับแท่ง 1 บาทนะครับก็นะฮะน้ำหนักราคาถูกกว่านะครับแต่ว่าเติบโตพอๆกับทองคำเลยนะครับ year to date นะครับ silver ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับขึ้นมาราวๆประมาณ 25-30% ปีที่แล้วก็ขึ้นมาราวๆ 25-30% เห็นไหมฮะโอ้โหนะฮะ silver ผลตอบแทนดีเอามากๆ เหมือนทองคำเลยนะครับผมนะหากใครสนใจนะครับก็ออสซิลิก็มีแท่งเงิน silver ขายด้วยเช่นกันนะครับผมนะไปกันต่อนะครับในส่วนของ Bitcoin Bitcoin เกิดแรงเทขายแล้วนะครับผมหลังจากที่ไปทำ all time high นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับที่ระดับประมาณ 123,236 เหรียญนะครับผมก็ตอนนี้ย่อลงมาแล้วนะครับผมนะเสียทรงนิดนึงหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันก็เป๋นะครับผมนะฉะนั้นนะครับ Bitcoin รอย่อซื้อดีกว่านะครับเข้าตอนนี้นะครับยังเป็นที่แท่งเทียนสีแดงมันยังปืดยาวอยู่เลยอันตรายนะครับอันตรายนะครับผมในส่วนของแท่งเทียนของทองคำนะครับแท่งเทียนรายสัปดาห์มองอย่างไรนี่คือกราฟ week นะครับ week นี้ถือว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับสูงสุดต่ำสุดเนี่ยได้มากกว่า week ก่อนๆด้วยนะครับเราเห็นราคาสูงสุดของ week นี้อยู่ที่ระดับประมาณ 3,439 ดอลจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 3,344 ดอลนะตอนนี้แต่ว่าแท่งเทียนนะครับยังบวกอยู่นะครับยังเป็นแท่งเขียวอยู่นะครับฉะนั้นนะครับเราประมาณกันว่า week นี้นะครับก็ตัว Gold Spot เองเนี่ยนะครับน่าจะเห็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยนะครับแถวๆประมาณสักไม่น่าจะต่ำกว่า 3,300 หรอกถึง 3,350 นะครับผมนะในส่วนของแนวต้านนะครับก็น่าจะติดต้านระดับประมาณ 3,450 ที่เดิม นะครับผมนะฮะ ก็เต็มที่ก็ยังมองแค่ 3,400 ดอลไปก่อนสำหรับวันศุกร์นี้นะครับฉะนั้นแท่งเทียนกราฟ Time Frame Week ของทองโลกยังเป็นเทรนขาขึ้นจ๋าเลยนะครับยังอยู่บนเส้น Conversion Line และ Base Line และยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้ทั้งหมด แบบนี้ระยะกลางระยะยาวยังเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับทองโลก ราคาทองไทยที่ต่ำกว่า 51,000 เป็นราคาที่น่าแบ่งเข้าไปเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็น 51,000 50,000 นะครับผมนะ50,500 นะครับ split ไม้ในการแบ่งเข้าซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อไม้เยอะๆนะครับผมนะลงมาก็ค่อยๆเก็บใช้เทคนิค buy the dip เนาะนะครับย่อลงมาแล้วเก็บ แล้วราคาไม่ต้องไปซื้อติดกันนะครับอย่างน้อยๆ5,000 500 ถึง 1,000 เนี่ยนะครับซื้อห่างๆกันหน่อยนะสำหรับทองไทยนะครับในส่วนของตัวกราฟ time frame day นะครับ time frame day นะครับก็เราก็เตือนแล้วว่ากราฟเนี่ยนะครับเข้าสู่เขต overbought เลยนะครับทั้ง time frame ราย day แล้วก็ราย 4 ชั่วโมงนะครับบริเวณแนวต้านประมาณ 3,350 ดอลเนาะก็เป็นผลทำให้นะครับราคาทองคำมันย่อแรงกลับมานะครับประกอบกับในส่วนของตัว Gold Spot เองไปชนนะครับเพดานเนาะของกรอบคู่ขนานขาขึ้นพอชนไม่ผ่านก็เทลงนะครับนะฮะเล่นทองง่ายๆนะครับขึ้นไปชนกรอบบนเราขายนะครับลงมาแตะกรอบล่างเราซื้อเนาะนะฮะขึ้นเล่นหลายรอบเลยนะครับผมนะ season ก็ยังเป็นคงลักษณะ sideway up อยู่นะครับในกรอบสั้นๆ ตั้งแต่นะครับช่วงประมาณต้นเดือนเนาะนะครับผมนะฮะก็จุดเก็บครั้งนี้นะครับบริเวณกรอบล่างเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 3,350 ถึงประมาณ 3,330 นะครับถ้าไม่หลุดกรอบเนี่ยนะครับจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่น่า buy เลยทีเดียว 1 เพราะว่าแท่งเทียนนะครับไปชนเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันตรงนี้พอดีเลย 2 ก็คือชนบริเวณกรอบล่างของกรอบคู่ขนานขาขึ้น 3 ก็คือยืนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับสีเขียวๆที่เป็นปื้นแบบนี้ หรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนั่นเองนะครับการที่แท่งเทียนนะครับยืนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนั่นบ่งบอกว่าตลาดยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกลยุทธ์การย่อ buy ได้เปรียบตลาดนะครับผมนะ แล้วก็คำถามคือนะครับแล้ว sell จะกลับมาได้เปรียบตลาดเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอให้เขาหลุดประมาณ 3,330 เนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับจะทำให้ภาพรวมเนี่ยกลับมาเป็นเทรนขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับถ้ากราฟแท่งเทียนนะครับเคลื่อนไหวหลุดจากต่ำก้อนเมฆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมนะครับเล่นฝั่ง sell นะครับผมนะฮะ sell สูงนะครับแล้วไปซื้อต่ำเราก็จะได้กำไรนะครับในส่วนของตัวลักษณะขาลงนะครับผมนะฮะนี่ก็คือ time frame day เนาะที่มีสัญญาณในการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นในรูปแบบ sideway up ถ้ายังไม่หลุด 3330 ยังเป็นเทรนขาขึ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าหลุดวางจุด stop ไว้นะครับราคาทองคำอาจไหลต่อลงไปนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงกันบ้างtime frame ราย 4 ชั่วโมงเห็นไหมฮะตอนนี้เองเนี่ยเริ่มไป test เส้นค่าเฉลี่ย 100 วันละนะครับ50 หลุดละเลยทำให้เขาเป๋เป๋แล้วเขาไปไหนล่ะนะครับ3350 3330เนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายละถ้าหลุดไปไหลไปก็คือ time frame ราย 4 ชั่วโมงเข้าสู่ขาลงทันที และจะมีโอกาสทำจุดที่เรียกว่า oversold ใน RSI indicator ด้วยนะครับถ้าหลุด 3330 เนี่ยเราอาจจะเห็นราคาลงมาแถวๆประมาณ 3,300 เหรียญนะครับหรือประมาณ หรืออีกบ้างหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเห็นราวๆประมาณสักนะฮะ ราคา 3,280 ดอลลาร์เนาะก็คำนวณให้เห็นคร่าวๆเลยนะครับแต่ว่าราคามันอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงบวกลบกันได้บ้างนะ100-200 บาทเพราะว่าเงินบาทก็เลยอย่าลืมว่ามันผันผวนเอาการเหมือนกันนะครับผมนะไม่ใช่ว่านะครับผมนะจะไปซื้อตามราคาที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ได้นะครับนี่เป็นราคานะคร่าวๆที่คำนวณให้ในช่วงของวันศุกร์เนาะนะครับเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเงินบาทมันก็เปลี่ยนนะครับผมนะฮะเนาะ นะครับฉะนั้นนะครับผมในวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับใครเทรดอยู่เนี่ยนะครับก็พับมือรอเก็บของดีกว่านะครับผมนะในรอในลักษณะโมเมนตัมเชิงลบนะฮะลงไปก่อนนะครับรอเก็บของนะครับฝั่ง sell นะครับผมนะก็อาจจะไป sell ที่เดิมนะครับ3375 3393เนาะฉะนั้นผมให้กรอบราคาประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับของสัปดาห์หน้านะครับต้านเบื้องต้น3375ราคารับซื้อคืน 51,500 นะครับ3393 51,700 3415 51,900 3435 อยู่ที่ประมาณ 52,100 นะครับก็ตีเป็นว่าแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 51,500 ถึง 52,000 นะครับแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ 51,300 ที่ณแนวรับ 333 3350 นะครับ 3330 อยู่ที่ประมาณ 51,200 นะครับ 3,300 อยู่ที่ประมาณ 51,000 เนาะนะครับก็ถ้า2โซนเนี้ยเอาไม่อยู่มันจะเป็นเทรนขาลง แล้วเราน่าจะเห็นราคาที่เห็นราวๆประมาณ 50,500 ให้เก็บของได้นะครับผมนะฉะนั้นช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้ยิ่งเข้าใกล้เส้นตายการค้าเมื่อไหร่นะครับผมนะยิ่งอันตรายนะครับใครเทรดในระยะสั้นต้องปิดสถานะเท่านั้นนะครับผมเห็นกำไรแล้วรีบออกเนาะนะครับส่วนใครไม่มีของในมือทำได้อย่างเดียวนะครับไปรอซื้อนะครับอย่างน้อยๆนะครับรอสัญญาณ time frame ราย4ชั่วโมงนะครับไปแตะจุดเส้น 30 บริเวณโซนล่างนี้ก็ได้จุด oversold นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดในการได้ราคาที่ดีเห็นไหมฮะรอบนี้นะครับเราเห็นจุด oversold ในวันที่ 1 วันที่ 30 มิถุนายนเนาะนะครับตอนนั้นเนี่ย gold spot ไปที่เท่าไหร่ครับ จุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 3,244 ดอลลาร์นะเก็บของรอบหนึ่งเก็บของรอบอีกรอบหนึ่งวันที่เท่าไหร่ครับวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 3,284 นะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับที่ลงมาก็ใกล้ๆโซนนี้แหละนะครับผมนะฮะก็ถ้าเกิดลดลงมานะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการแบ่งเก็บนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเนาะนะครับนี่ก็คือภาพรวมของทองโลกใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับที่รอลุ้นว่าจะยืนเหนือ 3350 3330 ได้หรือไม่นะถ้าหลุดจากโซนนี้ไปนะครับเข้าสู่เทรนขาลงเต็มกำลัง แต่ถ้าไม่หลุดเขาก็จะมีโอกาส rebound กลับไปขึ้นไปต่อนะครับในเทรนขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะในส่วนของภาพรวมใหญ่ time frame day นะครับ zoom out ออกมาให้เห็นเนาะนะครับเราก็จะพบว่านะครับนะทองโลกมันไม่ได้ย่อไปไหนหรอกนะครับผมนะมันยังขึ้นอยู่ในทิศทางเทรนขาขึ้นชัดเจนเลยนะฮะก็เป็นภาพรวมใหญ่ที่เป็นเทรนขาขึ้น megatrend นะครับผมนะที่มาเป็นมาอย่างยาวนานนะครับผมนะฮะแล้วก็มีจุดแนวรับใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น 3330 นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็คือประมาณ 3,250 ก็คือแนวรับลึกๆที่อาจจะเห็นได้เนาะนะครับก็ตีเผื่อไว้แล้วกันเนาะ2เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราเก็บของนะฮะผมนะถ้าเก็บของนะฮะ3330 นะครับผมได้รอบหนึ่งเก็บของอีกไม้หนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆประมาณ 3,250 ให้เก็บของเนาะนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เส้นแบบนี้ในการเข้าซื้อนะครับนี่ก็คือกลยุทธ์ทางเทคนิคของทองโลกครับผม เข้าสู่ part สุดท้ายแล้วนะครับก็คือสรุปกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำนั่นเองสัปดาห์หน้าเราจะให้กรอบแนวรับนะครับหลักๆเลย 3350 ไม่ควรหลุดนะครับก็มีจุด cut แถวๆประมาณ 3,340 ดอลถ้าหลุดมานะครับเป๋ลงมาเลยนะฮะแนวถัดไปเนี่ยจะไปโซนแนวรับประมาณ 3,300 แล้วก็ 3,250 นะครับจะเห็นว่าแนวรับสัปดาห์นี้กว้างหน่อยนะครับเพราะว่านะช่วงเส้นตายวันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นเส้นตายหลักเลยนะครับในการเก็บภาษีของอเมริกากับประเทศคู่ค้าเนาะนะครับเอฟเฟกของทองคำมันจะแรงนิดนึงฉะนั้นผมจะปูให้ในส่วนของแนวรับเนี่ยมีแนวรับหลักๆเนี่ยลึกๆประมาณนี้นะครับในส่วนของโซนแนวต้านที่เดิมเลยนะครับ3375 3,415 แล้วก็ 3,450 ดอลลาร์นะครับภาพรวมแล้วนะครับหากยังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนะครับแนวรับประมาณ 51,330 ดอลนะครับราคาทองไทยไม่หลุด 51,000 นะครับเราก็ยังมองว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ถ้าหลุดจากโซนดังกล่าวนะครับบ๊ายบายนะครับจะเข้าสู่ขาลงในระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมระยะกลางระยะยาวแล้วเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วเราก็ยังมองว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า 51,000 เนี่ยนะครับเป็นราคาที่น่าสนใจในการแบ่งเข้าไปเก็บในบางส่วนเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการถือกลางถือยาวเพราะว่านะครับในส่วนของปีหน้านะครับเราก็ยังมองว่าทองคำน่าจะมีโอกาสในการเติบโตไม่น้อยกว่าปีนี้เลยนะครับผมนะปีหน้าจะเจอในเรื่องของตัวผลนะครับของการขึ้นภาษีนะครับเหล่าประเทศคู่ค้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเจอปัญหาสภาวะเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเขายังคงต้องตุนทองคำแล้วก็ในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ผมยังมองว่านะครับไม่นานเดี๋ยวก็มีสงครามใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดนะครับโลกเราไม่เคยสงบสุขแล้วก็ไปเจอในเรื่องของเฟดนะครับที่มีแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยในปลายปีนี้แล้วก็ประมาณต้นปีหน้านะครับผมรวมไปถึงนะครับการสิ้นวาระของคุณเจอโรมพาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองนะครับถ้าคนนี้นะครับผมนะหมดวาระตำแหน่งเมื่อไหร่นะครับคนของคุณทรัมป์เนี่ยรอเสียบอยู่แล้วนะครับและคุณทรัมป์ค่อนข้างนะฮะเชียร์ให้ลดดอกเบี้ยเหลือเกินนะครับเชื่อว่าถ้าเป็นปีแห่งการลดดอกเบี้ยทองจะไปได้ต่อนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับหน้าส่วนนะครับตรงแนวรับแนวต้านต่างๆนะครับที่เราให้ไว้เนี่ยนะครับก็นะตีเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 51,300 ถึง 50,500 สำหรับแนวรับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 51,500 ถึง 52,200 บาทนะครับผมนะก็ให้หลักๆนะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับไว้ประมาณนี้ของสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะนะครับแนะนำติดตามข่าวสารนะครับก่อนเส้นตายวันที่ 1 สิงหาส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ